สบายกันไหม ต่างคนต่างอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน สบายไหมเหนิง ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เต้าหู้ เออ โทษ โทษดูแลน้องนะ อย่าให้มันทะเลาะกันนะ ฟู สบายแล้วสองตัวเนี่ย ไม่มีฟีโรโมนอยู่ด้วย เนอะ ไม่ต้องเครียด เข้าไปอยู่กับน้องไหม หืม ฮะ เข้าไปอยู่กับน้องไหม เนี่ยน้อง ดูสิ เรียกน้องมาสิ ฮะ <laughs> หนึ่ง หนึ่งไปไหน โอ้ย หนึ่งแอบอยู่ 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 อ๋อ เต้าหู้ อุ้ย เรียกชื่อผิด ซ้ายนี่มือ ซ้ายมือหนึ่ง แอบแอบได้เต้าหู้ ข้างบนเนี่ย ฟูฟูอยู่ซ้ายมือ สีน้ำตาล จินจิน